เบจ้า
วัดสนามชัยเด้อค่ะนี่ คนกำลังมาท่องเที่ยว มาท่องเที่ยววัดสนามชัย วัดสนามชัย มาสรงน้ำมาสรงน้ำ เพิ่นพาเฮ็ดนี่อันล้อสงขึ้นไปพุ่นเจดีย์พุ่น เพิ่นว่า เอาเฮ็ดคือเพิ่น สรงน้ำมาอัน โอ้ย โอ้
ไอ้ต้องตีของ ไอ้หนุ่มไปตีของเลย
สรงน้ำเพิ่นเอิ้นหยังก็คือน่ะ
มาจากมันนู่น ไม่ขอดตัวนอนนะ
โอ้แรงพอดีนี่แท้ต้องช่วยกัน
อันพ่ออันเพิ่นเอิ้นหยังน่ะ
จ้าคุณถามผม
สรงน้ำมานำกันแม่นบ่นี่
บอกมาคนนั้นคุณโน่นต้องมาถาม
ฮะ
คุณต้องถามพ่อผู้หนึ่ง
สรงน้ำหลวงปู่หยังก่อจ้านี่ ไม่ครึ่งใช่ไหม อู้ เจดีย์สูงๆบุนี่จ้านี่เพิ่นเอาอัน น้ำมนต์ขึ้นไปส่งน้ำ เห็นไหมน้องพีทเห็นไหมลูก ทุจ้าทุจ้าดิลูก นู่น สูงสูงนู่น
โอ้ครึ่งเลย
ครึ่งยังครึ่งยัง
น้อยๆเนาะ
โอ้
ต้องออกกำลังกายเหรอ
พุ่นดิ นู่นข้างบนนู่น
ไปแล้วไปแล้ว โอ้พยายาม
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยอย่ามาไก่เนาะ
หมุนไปเลย
นี่ผู้หมุนกับหมุนอยู่ที่
แม่พ่อแล้ว คนต่างแดด
นี่ผู้หมุนหมุนอยู่พี่เด้อ
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้วนับอ่ะ
เดี๋ยวจอดสักพักเดี๋ยวจอดก่อนจอดก่อนพอแล้ววะนั่งนั่ง เอา ผมไปเองลูก แล้วพอแล้ว เออพอแล้วลูกพอแล้วโอ้
ยังได้บัดนี้
เอาเลยครับ ปล่อยลง ปล่อยลง เออ เอาบาดนี้มากระดกเสียบเสร็จนี่ลูก
ไปจับ
จั
บไป ดึง
กระดกขึ้น
เอาแพทแพท
ดึงขึ้น
ใส่หม่องเพิ่นกระดกน้ำ
เออ
บ่เห็นแล้ว โอเค
ดึงอีก ดึงอีก
ใช่นี่ลูก
ดึงอีก
เออ
ลงให้หมดเลย เออ นั่นน่ะ
พอ
พอแล้ว
พอ พอ
เอาบาดนี้ตาสิเอาลง
ลงเลย
ระวังมือเด้อล่ะ
ไปเลยได้ไหม